เช่นเดียวกับอีกจุดหนึ่งพาไปที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ เครือข่ายมหาลัยไทยบ้านเขาจัดกิจกรรมเปิดหลักสูตรเทคไทยบ้านนะคะ ให้ไปเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญแล้วเรียนฟรี หนึ่ง ปี สิบสอง เดือน สิบสอง วิชาค่ะ เป็นการที่ต่อยอดเรื่องของชนบทดิจิทัลในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ติดตามภาพแล้วก็รายงานจากพื้นที่นักข่าวพลเมืองชาวอีสาน คุณกฤษฎากุลขัวมีรายงานค่ะ
แม้จะมีสายฝนโปรยปราย แต่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็เต็มไปด้วยความคึกคัก ที่พร้อมเรียนรู้ทักษะดิจิทัลแห่งปัจจุบันและอนาคต ซึ่งครั้งนี้มหาลัยไทบ้านรวมเอาวิทยากรจากทั่วประเทศมาร่วมแบ่งปันข้อมูล โดยจัดออกเป็น สิบสอง วิชาใน สิบสอง เดือน เช่น เทคนิคการถ่ายภาพ การใช้โปรแกรม Canva การพัฒนาเว็บไซต์ การเป็นนักเขียน การทำสารคดี โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เยาวชนในพื้นที่ ผู้ประกอบการท้องถิ่น และคนในชุมชนที่สนใจ
ดิจิตอลอยู่กับเราทุกที่เลย อย่างเช่นตัวหนูที่มาที่นี่เพราะว่าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือในอนาคตเราได้ใช้มันแน่นอนค่ะ ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้
เฮากำลังเฮ็ดมหาลัยให้คนไทบ้าน พวกเฮาขับเคลื่อนเรื่องนี้มันมาต่อเนื่องสามปีแล้ว ปีหน้าจะเป็น มหาลัยไทบ้านปีสี่ละ เฮาเฮ็ดจั่งใดให้ไทบ้านได้เข้าถึงง่ายเป้าหมายเฮาก็เลยรู้สึกว่าปีเนี้ยมหาลัยไทบ้านมันคือองค์ความรู้ที่ส่งต่อให้กับคนไทบ้านได้เข้าถึงจริงๆ เราจะสร้างเด็กที่มี skill ที่ตอบโจทย์กับทักษะในอนาคต หรือมีอาชีพในอนาคตที่เติบโตได้ดี สาขาชนบทดิจิทัล ซึ่งเป็นสายงานตรงกับที่ผมเฮ็ดอยู่เนี่ยเป็น key สำคัญที่ว่ามันจำเป็นมากจะต้องมีหลักสูตรที่หลากหลายมากพอโดยเฉพาะเรื่องทักษะดิจิตอลในชุมชนถ้ามีเนี่ยมันจะเฮ็ดให้เกิด Impact ในชุมชนคือว่าลดความเหลื่อมล้ำด้านเทคโนโลยีบุคคลภายนอก หรือบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเรียนได้ฟรี
ตกผลึกว่าท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่พอเราต้องทำเรื่องการศึกษาแล้วก็ทำเรื่องการกระจายอำนาจเนาะเชิงความรู้แล้วก็แนวคิดไปด้วยกัน
หลักสูตรที่เป็นไฮไลท์ของปีนี้ก็คือศิลปะถ้ำนำและก็ขับเคลื่อนชุมชนครับ โดยการชวน ครูชาวบ้านนักเรียนในชุมชนเนี่ยมาเห็นคุณค่าของศิลปะถ้ำในพื้นที่ แล้วเราก็จะพาให้ชุมชนตื่นตัวเรื่องนี้แล้วก็อนุรักษ์หรือนำไปสู่เรื่องการปกป้อง แล้วการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆจากงานศิลปะในชุมชนครับ
ท่ามกลางความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีและ เอ ไอ ปฏิเสธไม่ได้ว่าในพื้นที่ชนบทอาจมีช่องว่างและการหล่นหาย การรวมตัวกันของคนรุ่นใหม่ในชุมชน จึงเป็นส่วนสำคัญในการเชื่อมต่อทักษะความรู้ทางดิจิทัล ที่จะนำไปสู่โอกาสทางเศรษฐกิจของชุมชนได้
พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้มันเกิดขึ้นได้ทุกที่นะคะ และทรัพยากรบุคคลหรือคนเนี่ยแหละค่ะ เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่น แล้วเดี๋ยวจะช่วยเคลื่อนงานซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลด้วย นาทีนี้เราจึงเห็นการตื่นตัวอย่างมากของท้องถิ่น เห็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆของผู้คนในท้องถิ่นตลอดเวลา โดยเฉพาะอีสานบ้านเฮาค่ะ